คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ข้าพงหลายเห็นพระพักตร์ของพระองค์ในความชอบธรรม เมื่อข้าพงหลายตื่นขึ้น ข้าพงหลายได้อิ่มเอิบด้วยพระลักษณะของพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพงหลาย คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ได้เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพงหลาย เป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ชอกช้ำและกำใจ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า มีทางหนึ่งซึ่งเราดูเหมือนถูก แต่มันสิ้นสุดลงที่ทางความมรณา และคนเขาเชื่อถือทุกอย่าง แต่คนอย่างรู้มองดูว่าเขากำลังไปทางไหน ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนและตักเตือนว่ากล่าวให้ข้าพงหลายระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และเรียนรู้ที่สังเกตว่าสิ่งใดที่ควรทำหรือไม่ควรทำพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในท่ามกลางวิกฤตของปัญหา ในยามที่ข้าพงหลายอ่อนแอท้อแท้และสิ้นหวัง ไม่มีกำลังที่จะเอาชนะตนเอง จนกระทั่งได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับราคะตัณหาทางโลก หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายได้รับการตักเตือนจากพระองค์ จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณภายในของข้าพงหลาย ให้กลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า นับวันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และยังได้สร้างผลกระทบกับการดำรงชีวิตของข้าพงหลาย หลายครัวเรือนมีคนติดเชื้อไวรัส และหลายๆธุรกิจต้องปิดตัวลง โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลาย ขอทรงโปรดเมตตาสร้างภูมิคุ้มกันอันอัศจรรย์ในร่างกายของข้าพงหลาย ขอทรงช่วยเยียวยารักษาผู้คนมากมายที่กำลังทนทุกข์ด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลาย สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เพื่อสามารถที่จะขยายพันธกิจแห่งการคืนดีของพระเยซูคริสต์ได้ทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน